นะ เออลองเดินดู ไม่มีแรงเลยนะ เอาหัวมา จัดเท่าที่สุดฝีมือทุกคนอ่ะจัดจนหมดพลังแล้วเนี่ย พลังมาก่อน จะขออนุญาตลงคลิปในวิทยาทานนะในโซเชียลนะ
เข้ามานั่งก่อนก็ได้ค่ะ เข้ามานั่งก่อน
ท่านก็ขออนุญาต ไม่ลบคลิปไม่ตัดคลิปไม่เบลอหน้าเป็นธรรมทานไป รวยๆกันทุกคน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวถามถาม
เนี่ยรัตนาหลวงพ่อโสธรกับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมที่คลองนั้น
ถามคิวให้แป๊บนะคะชื่ออะไรนะคะ เพชรลีจองไว้กับซินแสอะไรคะ เพชรลี
ขออนุญาตเอาเท้าเคาะหน่อยได้ไหม
พี่ พี่มี่
ตรงเนี้ยนะ
ทำแป๊บเดียวค่ะ ทำเวลาทำทำไม่นานหรอกค่ะแต่นั่งนั่งรอก่อน ถ้าเริ่มเริ่มเริ่ม
เข่าหลุดนี่นะ
เริ่มช้าก็ค่อยมาบอกค่ะนั่งนั่งก่อน ห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
เข่าหลุด
ต้องใส่แมสพี่ต้องบอกแล้วเดี๋ยวเอาหมวกให้
อืม
มาถ่ายทุกคนแต่เอาหมวก
มีอะไรแล้วเนี่ย
ให้แล้วพี่ไม่ต้องใส่แมส
เดินลุกเลยตรงหมดแล้ว มาเดินก้าวยาว
เขาไม่เห็นแล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์ให้ว่าไม่โดนหรอกแต่ว่าต้องเช็ด
ไง เข่าหลุดมันทำให้กระดูกเคลื่อนไงเล่า
ที่ความ
นี่เข่าตรงแล้ว เดินไว นี่ไง ยืดตัวตรง เดิน ไม่มีอะไรแล้ว มา ไม่มีอะไรหรอก สวดมนต์ไป ทำบุญชนะที่ส่งสักพันก็ดีนะทำทีละร้อยร้อยร้อยได้แล้ว
พี่พี่นั่งตรงนี้
ที่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะนะ มีอะไรแล้วดีแล้ว เดินปลอแล้วนี่นะบายแล้ว ลุกขึ้นเดินดูอีกทีดิ น้ำขวด
เอาเอาเก้าอี้เอาเก้าอี้ตรงๆก่อน
ลุกขึ้น เดิน ไงขาเห็นไหมล่ะ สบายกว่าเดิมไหมล่ะ อ่อนแรงแล้วนะ ที่อ่อนแรงเพราะว่าเข่าเขาหลุดเสกกันแล้ว บายแล้วถึงกระเป๋าแล้ว เออ ท่องพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆนะ เออ มีอะไรแล้วอ้าวคนต่อไป
นี่นี่มีค่าน้ำมันสองขวดด้วยนะ
วนว่ะสององค์เลย อืม
ขออนุญาตถ่ายรูปนะ
เอาเดินเลยพี่โล่งไหม ไหล่จมไหมยกดูโล่งไหม เออเบียดแรงๆเลย เออเห็นไหม ลงกันนะตรงนี้นะเออ happy ละ happy ละอ่ะ นะ เหนื่อยเยอะ ตุ่มคอหลังไม่ดีนะสองจุดเอง ใช่ไหม ปวดคอปวดหลังบ้างไหมเนี่ย
มีค่ะ
ฮะ
มีค่ะ
เออ เดี๋ยวเอาเอาเท้ากระแทกหน่อยนะตรงนี้นะ เบาๆเบาๆเสกเฉย
โอเคโอเค
ดูสิโล่งไหม ทำได้สมาธิสงนะสองร้อยนะ ได้ ดีไหม น้อย หากินน้อยๆถาม แสน โอเคนะเออ